เริ่มแล้วนะ อันแนนซูมเข้าใกล้ๆเลยนะลูก โอ้โหจิ้มเล็บไปจุดนี่นี่ มันเจ็บแผลไง ทำนิดนึง แทนที่จะไปถ่ายรูปนี่ไปถ่ายรูปหน้าเขา เอานะ สุดท้ายแล้ว มันเป็นแผลกว้างไง ยังแค่เคลียร์เองนะ
มันเป็นมาตั้งสองปีแล้ว
เลิกสองปีแล้วเหรอ ปล่อยไว้ได้ไงอ่ะ ทำไมไม่หาร้านทำ โอ้ย มันก็ไม่ค่อยกลับมาก็เราซะด้วยนะ ยุบหมดแล้ว
อะไรทำไม
อ่ะได้ เปลี่ยน
เอาจริงๆนะคะ เคสที่จบไปเนี้ยเป็นมาสองปีแล้ว ถ้าทางที่ดีก็คือควรจะมีอุปกรณ์กรรไกรติดบ้านไว้สักชุดนะคะ เอาไว้ตัดและงัดเองดีกว่ามาปล่อยให้เป็นแผลถึงขนาดนี้นะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ชุดอุปกรณ์นี้เลยค่ะ ตัดเองงัดเองได้ค่ะ ไม่ต้องปล่อยให้ถึงสองปีแล้วเป็นมากขนาดนี้นะคะ สนใจทักถามได้นะคะ